สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้ จะมา random เช่นเคยค่ะ มาดูกันว่าพลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มาเจอคลิปนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขอดูพลังงานฝั่งคุณก่อนนะคะ คุณนิ่งมากเลยอ่ะช่วงนี้นะคะ คุณนิ่งคุณเริ่มที่จะเหนื่อย คุณ เริ่มที่จะถอดใจนะคะเออคุณถอดใจในความสัมพันธ์นี้เหมือนคุณไม่อยากสู้ต่ออ่ะโอ้ยคุณเกี่ยวข้องกับ ต่างชาติไหมต่างถิ่นแดนไกลหรือว่าคนที่เด็กกว่าคุณนะคะนกรู้สึกว่าตัวคุณเองอ่ะในช่วงนี้กลับมาโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินความมั่นคง ตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยกับเรื่องความรักนะเหนื่อย พยายามมาเยอะแล้วสู้มาเยอะแล้วหรือเปล่านะคะ มาดูฝั่งเขากันบ้างนะ อุ้ยฝั่งเขาก็เป็นคนที่แบบดู รักอิสระนะคะแล้วก็ยังมีความเป็นตัวเองค่อนข้างเยอะมากคนคนนี้มีเสน่ห์นะคะ อืม ฝั่งเขาเป็นยังไงนะคะหนึ่งถ้วย เด็กถือเอ่อคิงถือถ้วยนะคะ อ่านกมองว่า คนคนนี้ยังอยากไปต่อกับคุณนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะแต่เขาติดที่เขา เขามีความเป็นตัวเองสูงนะคะบุคลิกอาจจะดูเป็นคนเจ้าชู้คือบุคลิกของเขาเฉยๆนะเขาอาจจะไม่เจ้าชู้ก็ได้แต่ถ้าได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็ออกแนวมีเสน่ห์นะคะมีคนแบบ ชอบเขาเยอะอะไรแบบนี้ก็ก็มีความเจ้าชู้แหละนะ ทีนี้นะคะถามว่าเขารู้สึกยังไงนกว่าเขายังรู้สึกดีกับคุณนะ เขาอยากที่จะแบบควบคุมความสัมพันธ์เนี้ยเขารักคุณนะ แต่เขาต้องการที่จะแบบ ให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปตามที่เขา อยากที่จะให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณล่ะ คุณรู้สึกว่า เขาเป็นคนที่แบบ ทำให้คุณเสียใจหรือเปล่านะคะ หรือบางคนจบกันไปแล้วนะถ้ายังไม่ได้แบบว่าเออ ความสัมพันธ์มันคาราคาซังกันอยู่ นะคะถ้าคาราคาซังกันอยู่ก็คือคุณรู้สึกว่าคุณเจ็บคุณเศร้าคุณเฮิร์ต อืมทั้งๆที่คุณก็มีความรู้สึกรักแล้วก็คิดถึงเขาอยู่นะผูกพันเขามากๆแหละ แต่บางคนอาจจะแบบจบกันไปแล้วก็ได้เพราะว่าขึ้นไพ่ห้าดาบนะคะคุณอาจจะถอยออกมาคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยกับความ เนี่ยเดวิลก็เป็นคนที่อาจจะมีคนเข้าหาเยอะมีเสน่ห์นะคะดู เจ้าชู้ก็ได้หรือบางคนนะคะ คนคนนี้อาจจะมีพันธะภาระอยู่แล้ว คุณตกอยู่ในสถานการณ์รักซ้อนรักสามเศร้าได้นะคะในบางท่านบางคนอ่ะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ทำไมมันไม่ขาดกันสักทีทำไม เราก็รู้สึกว่าเราปล่อยเขาไม่ได้เขาก็ไม่ปล่อยเรานะคะอืม หรือว่ามันยื้อกันมาสักพักแล้วเนาะพอดูพลังงานฝั่งเขานะคะ หกไม้อุ้ยคนเจ้าเสน่ห์นะคะ คนที่แบบ ดูมีตัวเลือกนะคะ หรือเขาไม่ชัดเจนกับคุณ เหยียบเรือสองแคมไหมนะคะ อ่ะคือคนคนนี้ นกมองว่าก่อนหน้านี้เขาน่าจะไม่ชัดเจนกับคุณ หรือบางท่านบางคนนะคะ อย่างที่บอกว่าอยู่ในสถานะที่เป็น รักซ้อนนะคะ อ่า เขากักเราไว้ เขามีตัวเลือกอื่นๆก็ได้นะ ขึ้นไพ่สองดาบเนี่ย ทีนี้นะคะ นกมองว่าตัวเขาเองยังอยากได้รับโอกาสจากคุณนะนะ ขึ้นไพ่ judgment อยากได้รับโอกาส อยากพูดอยากคุย อยากติดต่อสื่อสาร ยังอยากไปต่อในความรักครั้งนี้นะคะ ฝั่งคุณ คุณกลับมารักตัวเอง คุณระมัดระวังตัวเองมากขึ้น คุณกำลังรอดูอยู่ว่าเขาจะเอายังไงต่อนะคะ อ่า คุณไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินความมั่นคงในชีวิตจริงๆนะคะ ในเวลาเนี้ยตัวคุณเองก็มีเสน่ห์แล้วก็มีคนเข้าหาเหมือนกันนะ และในช่วงเวลาเนี้ยนกรู้สึกว่า คุณยัง หาคำตอบไม่ได้ กับความรักครั้งเนี้ย คุณยังไม่ได้คำตอบนะคะ คุณไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ย ขอขยาย คุณอ่า บางคนจบกันไปแล้วอย่างที่บอกไปนะ คุณก็ยังฟุ้งๆเกี่ยวกับเขาอยู่ คุณยังไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ ความสัมพันธ์นี้มัน มันจะเป็นยังไงต่อไปอะไรแบบเนี้ย ตัวเขาพลังงานฝั่งเขานกมองว่าเขายัง เขายังรักคุณนะ เนี่ยยังอยากจะทำให้ความรักครั้งนี้มันมีการแบบได้เริ่มใหม่เติบโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ย พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะ เนี่ยการพยายาม เขายังอยากที่จะพยายามเพื่อคุณนะคะสำหรับ เพื่อนๆนะคะ ที่มาเจอคลิปนี้นกมองว่าเขาเขาอยากได้โอกาส อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง ถึงเวลาที่เขาจะ ตัดสินใจนะคะ ที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อความสัมพันธ์นี้แล้ว คุณ คุณไม่ทำอะไรแล้วค่ะ ในช่วงเวลาเนี้ย คุณนิ่ง คุณเงียบ คุณไม่ทำอะไรละ แล้วคุณก็กลับมารักตัวเอง กลับมา คือเราเอาความ ความรู้สึกดีๆ ความรักอะไรที่เราเคยทุ่มเทให้กับเขาเนี่ย เอามารักตัวเอง เอามาเก็บไว้ที่เราละนะ ความรู้สึกต่างๆนะ เราเริ่มที่จะเซฟตัวเองนะคะ เป็นคนไกลได้นะ คนคนนี้เป็นคนที่เด็กกว่าคุณ ชาวธาตุไฟ ธาตุดินขึ้นมาเนาะ ธาตุลม ธาตุน้ำมาทุกธาตุนะคะ ตัวคุณเองอะ่ะ เนี่ยนะ โฟกัสเรื่องการเงินจริงๆแล้วคุณคิดว่า คุณต้องการความรักที่คู่ควรกับหัวใจของคุณจริงๆนะคะ คนที่จะเข้ามา คนที่เราจะรัก คนที่เราจะแบบใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยอ่ะ ก็คือต้องเป็นเอ่อ คนที่ทำให้เรารู้สึกมั่นใจนะคะ ที่จะมอบหัวใจให้กับเขาอ่ะ ในเวลานี้มองว่าคุณอ่ะอยากจะมีครอบครัว อยากจะมีความมั่นคงชัดเจนอะไรในความสัมพันธ์แล้วนะคะ พอดูว่าเขาจะทำอย่างไรนะคะ action จากเขา อู้ สี่ไม้ เขากลัวเสียคุณไปนะ นกมองว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าคุณก็คือความสุขของเขา อืม judgment เป็นพลังงานของไพ่ตื่นรู้ได้นะ พลังงานไพ่ใบเนี้ย ชัดเจนในใจแล้วว่าเขาต้องการคุณอะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ บางท่านบางคนอาจจะมีเรื่องของ คนเก่าๆ คนในอดีตของเขาที่เขาต้องเคลียร์ต้องจัดการนะ แต่ตอนนี้คือเขาน่าจะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะมามีคุณ เพื่อที่จะ เริ่มใหม่ในความรักครั้งนี้นะคะ อยากจะมีครอบครัวกับคุณแล้วอะไรเงี้ย คืออยากจะสร้างครอบครัวแล้วนะคะ เอ่อ เขากลัวที่จะเสียคุณไปค่ะ เขาจะชัดเจนกับคุณนะ เขาจะกลับมารื้อฟื้น ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน คาราคาซังอยู่เนี่ย เขาจะชัดเจนกับคุณ เขาไม่อยากให้คุณ เขาไม่อยากที่จะแบบให้คุณออกไปจากชีวิตของเขานะคะ ถ้าเป็นคนเก่าก็จะมาตามคุณนะ อืม หนึ่งดาบ บางท่านบางคนไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ ปิดกั้นกันนะความรู้สึกนกมองว่าเขาจะมางอคุณอะคนคนนี้นะ ถ้าถามว่าสิ่งที่เขาจะทำ เขาจะทำอะไร เขาจะมางอคุณ มาดูแนวโน้มหน่อยนะคะ แนวโน้มเป็นยังไงคะ การเริ่มต้นใหม่ การติดต่อสื่อสารนะคะ Magician นะคะ Wheel of Fortune อืม คนคนคนนี้นะคะ กำลังคิด กำลังวางแผนที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณจริงๆนะคะ ถ้าเป็นคนที่ห่างหายกันไปแล้วอะ นกมองว่าเขายังจะเข้าหาคุณ เขายังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วการกลับมาครั้งนี้ของเขาจะมีการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ โด สิบดาบ อืม High Priestess นะคะ ในกรณีที่เขามีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณก็เปิดเผยไม่ได้นะ มีการกลับมานะคะ อยู่ที่คุณนะว่าคุณจะยังให้โอกาสเขาไหม ยังอยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าการตัดสินใจขึ้นอยู่ที่คุณนะคะ แต่นกเห็นการกลับมาก็คือ ถ้าในกรณีที่เขาไม่ได้มีเราคนเดียวนะ ความสัมพันธ์เราก็เป็นความสัมพันธ์ลับๆไปนะคะ ไม่ได้เปิดเผยนะคะ สิบดาบก็คือ อยู่จุดเดิม เราก็อาจจะมีแบบ ความเสียใจ ความเจ็บปวดได้นะคะ ถ้าเราอยู่ในความสัมพันธ์แบบ เอ่อ เราสามคนอะ อืม ขอให้สรุปค่ะ Hangman Devil อ่า คนที่แบบว่ามีปัญหากันไปเนี่ย เขาตัดคุณไม่ขาดนะคะ คนคนนี้นะ อ่า เขาจะติดต่อคุณมา นกมองว่าความรักครั้งนี้มันยังไม่ได้สิ้นสุดลงนะ อืม ยังไม่ได้สิ้นสุดลง ก็จะกลับมาเป็นความรักที่อบอุ่น กลับมาเป็นครอบครัวนะคะ บางท่านบางคนเคยเป็นครอบครัวเดียวกันมาก่อน หรือบางคนคือแบบเออเขาไม่เคยให้ความชัดเจนกับเรานะคะ กลับมาครั้งนี้เขาพร้อมที่จะสร้างครอบครัวกับคุณจริงๆนะคะ ในครั้งนี้คุณกำลังจะได้รับความสุขความสมหวัง ความสมหวังนะคะ ในความรักครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ ประมาณนี้ค่ะ วันนี้นกก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขในความรักแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ทุกการรับชมรับฟังทุกการสนับสนุนให้กับช่องของเรานะคะ การกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็ คอมเมนต์ดีๆที่อยู่เคียงข้างกันเสมอมา Super Thanks ดีๆนะคะ Super Thanks เอ่อที่โอนให้ทั้ง ใน YouTube นะคะ แล้วก็หลังไมค์นะคะ กราบขอบพระคุณมากๆจริงๆค่ะ เป็นกำลังใจที่ดีให้กับ นกมากๆนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ